ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวกับเด็กๆอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ พาเด็กๆไปปั่นจักรยานกันค่ะ แวะดูดอกกุหลาบสวยๆกันก่อนนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆเลยนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงๆสวยๆบานเต็มเลยนะคะเนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ พาเด็กๆไปปั่นจักรยานกันนะคะ ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็ไปกินไอศครีมกันต่อเลยนะคะเนาะ แวะชมดูดอกกุหลาบสวยๆกันก่อนค่ะ สวยเหรอ ไหน ไปครับไป ครับ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ